สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ mealprepthai อีกครั้งนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำคลิปแกะกล่องนะฮะ นี่เลยขวดสเปรย์น้ำมันนะฮะ นี่แบบนี้เลยนะครับมีคนถามเยอะมากนะครับ ว่าใช้ อะไรฉีดน้ำมันซื้อสเปรย์น้ำมันยี่ห้ออะไรนะครับเมื่อก่อนเราก็ซื้อแบบขวดนะครับแบบที่มันที่เราเคยถ่ายคลิปลงมาในช่องเรียบร้อยแล้วแบบสั้นๆนะ ก็รู้สึกว่าใช้ดีครับแต่มันราคาสูงนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนเลยหลังๆแล้วก็เลยเปลี่ยนมาใช้แบบใช้น้ำมันแบบซื้อแบบน้ำมันขวดมาแล้วก็ใส่ ขวดสเปรย์แบบนี้นะครับแล้วก็ใช้สเปรย์ง่ายๆเลยดีมากเลยนะครับผมก็ขวดอันนี้ซื้อมาจาก Mr.DIY นี่ร้าน Mr.DIY ใช่ไหมชื่อร้าน Mr.DIY เนาะ นะไม่แพงนะฮะอันนี้ราคาห้าสิบห้าบาทนะครับไม่รู้หลังจากคลิปนี้ปล่อยไปราคาจะปรับเปลี่ยนหรือเปล่านะครับผมแต่ตอนซื้อมาเนี่ยห้าสิบห้าบาทครับก็อยู่ตรงส่วนของเครื่องครัวนั่นแหละนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะให้ดูเลยนะฮะหน้าตาเป็นยังไงและการใช้งานก็เป็นยังไงโอเค นี้ถือว่าราคาถูกมากนะเคยเห็น แบบกล่อง ขายในเน็ตก็มีนะฮะหรือว่าถ้าเกิดใครหาไม่ได้ก็หา ฟอกกี้ที่มันเป็นเป็น food grade ก็ได้นะครับโหนี่หัวทองเลย เรามันมี บอกสีหรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจนะเห็นขวดมันสีน้ำเงิน แต่ไม่ได้แจ้งสี ผมไม่เป็นไรนะครับนี่อันนี้หน้าตาขวดเป็นแบบนี้ กล่องก็ธรรมดาเลยนะห้าสิบห้าบาทไม่คิดอะไรมาก ขวดเป็นแบบนี้นะฮะเดี๋ยวเราหยิบออกมา <coughs> นี่ ตรงนี้เป็นเป็นแก้วด้วยนะนี่ตรงนี้เป็นแก้วด้วย โอเคเลยนะครับแต่ข้างบนเป็นพลาสติก หัวกดดูแข็งแรงแน่นหนาดีนะแบบนี้ให้ดูใกล้ๆนี่เฮ้ยโอเคนะ โอเคเลย ครับ เออข้างในก็จะมีหัว แบบหัวฉีดอยู่ด้านในนะครับ ก็เป็นเหมือนกับ เขาเรียกอะไรอะที่เราที่เรากดบีบครีมหรือว่าสเปรย์จริงๆมันเหมือนขวดสเปรย์ทั่วไปที่มันหาได้นะครับผมว่านั้นเนี่ยถ้าเกิดใครหาแบบนี้ไม่ได้หรือแถวบ้านไม่มี Mr.DIY อะไรอย่างเงี้ยก็ผมว่าใช้ฟอกกี้ธรรมดาก็ได้แต่เลือกที่มันแบบเกรดพลาสติกดีๆหน่อย เนาะโอเคแกะให้ดูประมาณนี้เดี๋ยวเรา นี่ให้ดูเห็นปะ ก็แบบปกติเลยนะอันนี้เป็นขวดแก้วแล้วก็อันนี้ก็เป็น ที่ฉีดธรรมดา นะครับ ใช้งานง่ายนะฮะแบบนี้ไม่ต้องอัดแก๊สอะไรถูกด้วยนะครับแนะนำเลยผมว่าแนะนำเลยโอเคเลยแต่นี้พลาสติกตอนแรกคิดว่าจะเป็นแบบ ตามรูปนะฮะ <laughs> ถ้าตามรูปมันจะดีมากเลยเพราะมันเป็นเหมือนกับโลหะเนาะ โอเคแต่อันนี้ก็โอเคอยู่ ได้อยู่ได้อยู่แปลว่าได้นะครับวัสดุแน่นหนาทุกอย่างดีนะครับ ก็ลองหาซื้อใช้กันดู โอเคอันนี้เราก็ไปลอง ใส่น้ำมันมาดูนะครับ นี่ ผมคิดว่าไอ้รูนี่มันเล็กไปนิดนึงนะครับในความเห็น เนาะแต่ว่าโอเคเลยตัวนี้เป็นแก้วด้วยนะโอเค ใช้งานได้ไม่ได้มีปัญหาแล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้ เสร็จแล้วนะฮะเท่านี้เราก็จะได้ขวดสเปรย์น้ำมัน นี่แบบนี้เลย โอเค ใครไปซื้อนี่ก็แอบแกะดูก่อนก็ได้นะว่าไงมันสีเป็นเงินเงินแบบนี้หรือเปล่าผมว่าสีเงินสวยกว่าสีทองนะแต่นี้ก็โอเค นะดูดีสวยหล่อกันไปเลยนะครับใครชอบก็อย่าลืมไปหาซื้อใช้ดูแล้วใครชอบคลิปเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับผมหรือว่าอยากให้คลิปอะไรก็ request กันเข้ามาทางช่องคอมเมนต์เลยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับนี่ ไป ง่ายๆ